ตั้งใจหรือบังเอิญครับพี่น้อง
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะประถมบันเทิงศิลป์มาสี่มือติดแล้ว
ปะทะยังไง
สี่วันติดปะทะก็คือว่าแสดงอยู่จังหวัดเดียวกันสาวสีปกติเราจะไม่ค่อยเห็นว่าหมอลำจะมาแสดงอำเภอเดียวกันจังหวัดเดียวกันเพราะว่าผู้จัดอ่ะเขาจะกระจายออกไปกระจายความเสี่ยงในเรื่องของว่าดึงฐานแฟนคลับอย่างนี้ไง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ น้อยนักที่อำเภอจะชนอำเภออย่างเงี้ยหมอลำจะชนกัน
น้อย แล้วก็จังหวัดจะมาชนจังหวัดเพราะว่าเป็นหมอลำใหญ่ทั้งสองคณะ
อื
น้อยมากที่จะโคจรมาอยู่ในจังหวัดเดียวกันแต่ว่านี่ทั้งสาวน้อยทั้งประถมเนี่ยโคจรมาปะทะกันอยู่ในจังหวัดเดียวกันเนี่ยสี่วันติดแล้ว
ม อำเภอเดียวกัน ค่ะ
เริ่มตั้งแต่วันที่สิบสอง
สิบสองนี่คืออำเภอเดียวกันตำบลเดียวกันใช่ไหม
ตำบลเดียวกันสิบสองมกราคือทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ที่วัดหนองคูใช่ไหมอยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิงและประถมบันเทิงศิลป์ก็แสดงอยู่แถวนั้นเหมือนกันห่างกันไม่ถึงสิบกิโล
อ่า ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อำเภอเมืองเหมือนกัน
ใช่อำเภอเมืองวันที่สิบสองเนาะของประถมอยู่ที่วัดบ้านแทงตำบลซำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
อืม อ่าวันนั้น
ค่ะ
สาวน้อยแสดงอยู่ที่วัดหนองคู
ค่ะตำบลจะ
ตำบลการอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษก็คือห่างกันคนละตำบลแต่ว่าอยู่ใกล้กัน
ค่ะคนละตำบลแต่ว่าแต่ว่าอยู่ใกล้กันแต่อำเภอเมืองเหมือนกัน
อืม แล้ววันนั้นพ่อดาบสอก็ออกมาโพสต์
อ่า
ใช่ไหมสาวสีมาโพสต์ว่ายังไงวันนั้นที่สิบสองกันนะ
ค่ะ โพสต์ว่า ค่ะโพสต์วันที่สิบสองเนาะบอกว่าสาวน้อยก็เล่นอยู่พอสาวน้อยดอกลูกประถมก็เล่นอยู่พอประถมมันใกล้กันกสิเป็นหยังพี่น้องเพื่อนฮักประถมกับสีมหาคือเก่านันละ
อืม ครับอืม
ก็คือมีแฟนคลับ เอฟ ซี แหละเนาะคอมเมนต์ไปว่าเออพ่อเมื่อนี้อยู่มอกันเด้อ
อืมอยู่ใกล้กัน
อ่าอยู่ใกล้กันเป็น
อืม
คือต้องบอกเลยว่าแฟนคลับกลับไปให้กำลังใจบอกว่าเป็นห่วงแหละแต่ที่จริงนะคะแฟนคลับประถมก็คือหลั่งไหลเข้าไปเยอะมากเลยนะคะโดยเฉพาะแฟนคลับท่านนี้
ครับ ใช่ อืม
บอสโจ
อืม
อ่า
ก็คือพอบอสโจเสร็จงานเสร็จช่วงโชว์ช่วงคิวของบอสโจอ่ะบอสโจก็ไปปรากฏตัวอยู่บนหน้าเวทีประถมบันเทิงศิลป์ไปสร้างตำนานไว้ที่นั่น
อ่าเซตโชว์ของบอสอ่ะ อืม อ่า
ไปเต้นอยู่หน้าเวทีประถมแล้วก็เออได้ตำรวจหิวปีกอื
ให้กาดเที่ยวปีก อ่า
มนี่นี่นี่พ่อดาบซอบอกว่าได้ยินว่าบอสโจ
นี่ก็ เต้นนะห้าน
สาวหน่อยมาเต้นหน้าฮันประถมสอหอได้
อืม ส้มปีกมันแมนบอ
ส้มปีก อืม
เราอย่างคือเมาแท้คือบ่ไป
อืม
บุกมากินน้ำแน่เราแหม่อ่ะคุณพ่อก็นอนไปแล้วเนาะช่วงนั้นพักผ่อนอืม
อ่า ครับผม แล้วทีนี้
ค่ะ
ล่าสุดนะครับมาคิวงานเจอกันอีกพอหลังจากวันที่สิบสองใช่ไหมสาวสีสิบสาม
ค่ะ ค่ะ
สิบสามปฐมเล่นอยู่อำเภอราศีจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
แล้วสาวน้อยเล่นอยู่ที่สิบสามนะ
ค่ะ ค่ะสิบสามค่ะ
อยู่ที่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ
อือหือ
ศรีสะเกษคือกัน
ศรีสะเกษเขารักหมอลำ
เออแล้ววันที่สิบสี่นะ
ค่ะ
สิบสี่สาวน้อยเล่นอยู่เขื่องในอุบลราชธานี
อ่ะประถม
สิบสี่ปฐมเล่นอยู่ที่ พิบูลมังสาหารอุบลราชธานี
อืม
จังหวัดเดียวกันอีก
จังหวัดเดียวกันอีก
แล้วเมื่อคืนอีกวันหนึ่ง
อ่า
เมื่อคืนนี้นะครับวันที่สิบห้าปฐมเล่นอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ ค่ะ
สาวน้อยก็เล่นอยู่ที่อำเภอ สิบห้านะ
ค่ะ
อยู่ที่ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
อ่า
อืม เอาคิดเบิงมันจะบังเอิญได้ยังไงจนพ่อดาวสอออกมาโพสต์ล่าสุดเนี่ย
ศรีสะเกษอีกแล้วนะ อ่า
นี่เลยล่ะ
ล่าสุดเลยนะคะ
นี่
แฮชแท็ก
ศรีสะเกษ ศรีสะเกษบันเทิงศิลป์
ค่ะ
กับแฮชแท็กศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ค่ะ
จงใจหรือบังเอิญประถมสาวน้อยสี่วันติดกลับจากอุบลมาศรีสะเกษกันยังมาพ้อกันอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม มันจังใดมันจังใดล่ะบอสโจ
อื
พอดาสอโพจังซี่นะครับอืมแต่ว่าขอบอกก่อนว่าต่อให้เมื่อคืนแสดงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเหมือนกันแต่คนไปดูปฐมบันเทิงศิลป์ก็เต็มคนไปดูสาวน้อยก็เต็ม
มค่ะ ค่ะ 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 เต็มก็เต็ม
แสดงว่าคนศรีสะเกษเนี่ยเพิ่นมักหมอลำพี่น้อง
ค่ะ
ต่อให้มีสามวงสี่วงไปตั้งตรงนั้นก็เต็มทุกวงเอาเอาสาวสีเธอลองโชว์รูปนี้เดี๋ยวจะไปหารูปของสาวน้อยเมื่อคืนให้ดู
ค่ะ อ่ะ นี่
คนเต็ม เต็มคือกัน
อันนี้เลยค่ะ คือต้องบอกเลยว่าสำหรับศรีสะเกษก็ สาวน้อยก็บอสโจก็ได้ออกมาบอกเนาะว่าปีนี้คือศรีสะเกษได้คิวงานของสาวน้อยเนี่ยไปลงเยอะมากที่สุดอีกจังหวัดหนึ่ง
อืม อืม นี่ก็อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษดูสิพี่น้อง
ค่ะ อันนี้เป็นอำเภอเมือง
อันนี้อำเภอเมืองปฐมอยู่อำเภอเมือง
และอำเภอเมืองนะเพิ่งแสดงไปวันที่สิบสองเอง
อืมไปลงอีกแล้ว
แล้วอำเภอเมืองนะก็คือลงอีกแล้วก็คือติดแล้วไปเบิ้งในซูมือก็ได้บ่เบื่ออีหลีเอาเนาะ
อืม เนาะ เอาอย่างนี้เราคิดว่าด้วยคนศรีสะเกษเขามักมวนเขามักหมอลำหมอลำไปลง
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมอลำวงใหญ่มาชนกันคนก็ไปดูทั้งสองวงเพราะว่าแต่ละวงของเพื่อนเนี่ยเขาเพิ่นมีเอกลักษณ์มีฐานแฟนคลับของเพิ่น
ค่ะ มีฐานแฟน อ่า แล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของแต่ละวงค่ะ
อืม อีหลี
อีหลีอีหลีแล้วก็อย่างอย่างที่บอสโจนั่นแหละอย่างเหมือนบางท่านบางคนก็อาจจะเป็นคล้ายๆบอสโจดูดูสาวน้อยแล้วก็ต่อกลางดึกๆก็อาจจะไปดูประถมหรือดูประถมแล้วอาจจะดึกๆมาดูสาวน้อยก็มีนะ
อืมอืม อืม อืม
คือเหมือนกับว่าแต่ว่าคิว
สลับไปสลับมาเนาะ
อ่าสลับไปสลับมาแต่ว่าคิวงานหมอลำไปลงที่ศรีสะเกษเยอะเนี่ยก็
เยอะจริงเยอะจริง
คือคือเขาแบบว่าแทบจะแบบเกือบทุกวันเลยเนาะ
อืม
ช่วงนี้เป็นช่วงงานบุญงานพระป่าอะไรเนาะต่อไปนะเนาะค่ะ
อือฮึ จริงครับแล้วคิวงานของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยหมอลำเราไปอ่านคิวงานหมอลำทุกวงนะคิวงานไปลงศรีสะเกษเยอะมากเป็นจังหวัดที่หมอลำไปลงเยอะสุดแล้วเอาจริงๆเราบอกว่า
ศรีสะเกษเยอะ เฉพาะเดือนนี้ก็เยอะเลยนะ
โอ้ เอาจริงเนาะ
อาจจะบอกว่ามีหมอลำเกือบทุกวีคเกือบทุกวันก็ว่าได้อ่าศรีสะเกษเขามักหมอลำ
อืม เออ แมนแล้วทีนี้มีอีกอย่างหนึ่ง
อีหลี ค่ะ
เมื่อคืนประถมแสดงอยู่ที่ไหนนะ
อ่าเมื่อคืนค่ะ
อำเภอเมือง อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษใช่ไหม
ค่ะ
คืนนี้ครับ
ค่ะ
คืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่สิบเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
เออสิบหกวันนี้ที่สิบหกนะขออภัย
สิบหกสิบหกสิบหก
วันนี้วันที่สิบหกมกราคมเออ
ยังไม่ออกยังไม่ออก
สิบหกมกราคม
ค่ะ
สาวน้อยไปแสดงอยู่ที่ที่ประถมแสดงเมื่อคืน
ที่เดียวเลย
ที่เดียวกัน
วัดวัดใช่ไหม
อยู่ใส่เหือ
วัด วัดเนาะ
อยู่บ้านนี่เดบ้านอันพ้นคาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
ใช่ก็เมื่อคืนนี้อยู่นี่วัดวัดโพนคา
เอออยู่วัดอยู่วัดเออวัดพ้นคาที่เดียวกันอืม
เพราะว่าเป็นอย่างว่าวัดเป็นอย่างว่าที่เดียวกันเพราะว่าบาโจบอก
อ๋อใช่อยู่ที่เดียวกัน
ค่ะ
คือเมื่อคืนประถมบันเทิงศิลป์แสดงอยู่ที่นี่แล้วคนเต็ม
ค่ะ ค่ะ
อ่าวันนี้แบบบอสโจบอกว่าเอ๊ะคนอยู่บ้านโพ้นคาเนี่ยบอเป็นเพิ่นสีฟังล่ำเมื่อขึ้นง่อมบนละบอฟังล่ำจนสอดแจ้งมาตีแต่ว่าวันนี้สร้างปรากฏการณ์ใหม่
ค่ะเออ ค่ะ
คนมาปูสาดเต็ม
บ่แม่นบ่แม่นสารเหลือจากมือขึ้นกับมีติแต่สัตว์ใหม่
เอาเหลือเอาจองไว้จองไว้บางคนก็จองข้ามวัน
จองไว้ข้ามวันเออ
บางคนที่ไปดูประถมเมื่อคืนบอกกู้ศาสตร์กับ
อีหลีต้อง บอบกูเป็นฉันฉันกับบกู
เขียนป้ายติด เขียนป้ายติดไว้ต่อขอสิว่าเบิงมืออื่นสาวน้อยมากสิมาอีกอืม
เออ แมนเป็นฉันกับบเก็บฉันสิรอเบิ่งอีก
แมนบอ นี่ไง นี่เป็นโพสต์โพสต์นี้นะ
อืม
ที่บอสโจบอกว่า
บอโจเหลือ
พอดาบซอครับสาวหน่อยบ่นาลาแล้วอืมมีศาสตร์มาปูนาหันแล้วพ่อขอบคุณพอดาบสอปฐมที่
อ๋อ ค่ะ อืม
ยั่งเดี๋ยวยั่งจงค้นไว้ท่าสาวน้อยอยู่อ่าสดๆจากบ้านพ้นคาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
สาวน้อยอยู่ ค่ะ แต่ว่าเห็น
นี่ครับ
พอดาบสอโพสต์มื้อนี้ก็คือแบบจับได้แล้วเด้
อ่ายังไง
จับได้จับได้เด้
อ๋อมีหลักฐาน
หลักฐาน
หลักฐานบอสโจ ส่งกองหน้าสอดแนมแอดมิน
บวชศึกใหม่
บวชศึกใหม่มาแต่มาแต่บท่านแจ้งอืม
เลยถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
เรื่องไทยมาเป็นหลักฐานครับส่งมาทั้งหมดแปดคนจับได้สองมาหาข่าวไปส่งหัวหน้าพนะ
<laughs> คืออย่างนี้ค่ะทีมแอดมินเขาจะเดินทางล่วงหน้าไปก่อนเพราะเขาเดินทางรถตู้เนาะเขาก็จะไปดูสถานที่เคลียร์สถานที่รอว่าเออมี
อืม อื มครับครับ ครับ
ระบบทางไหนเดินทางสะดวกเนี่ยเขาก็จะเดินหน้าล่วงหน้าไปก่อนค่ะพระดาบสอก็แซวแซวเล่นเนาะไม่ได้จับได้อะไรก็คืออยากอยากร่วมเฟรมแหละทั้งทั้งแอดมินก็อยากร่วมเฟรมกับคุณพ่อด้วยเหมือนกันค่ะได้เจอทั้งทีมหมอลำเขารักแพงกัน
อ่า ครับ <laughs> ครับ อืม แม่นเขาหักแพงกันพี่น้องครับอ่ะฝากกันด้วยพี่น้องทั้งสองวงครับมือนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่สิบหกนะครับอยู่ที่วัดโพนข่า
ฮักแพงกันค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับมือนี้วันที่สิบหกนะครับ
ค่ะหม่องเก่ากับประถมเมื่อคืน
มองเก้าของปฐมมือขึ้นนะครับผม
<laughs> แต่ประถมวันนี้อยู่ที่
ปฐมวันนี้นะครับวันที่สิบหกแสดงอยู่ที่บ้านสะอาดสมบูรณ์
ค่ะ
ตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมอ่ะผู้ใดอยู่ใกล้แถวใดก็อย่าลืมไปเบิงเนาะไปให้กำลังใจหมอลำทั้งสองวงอยู่ตรงนั้นนะครับผมแล้วก็ฝากอีกหนึ่งวันใกล้แล้วพี่น้องครับ
วัดลอยเอ็ด ค่ะ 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 ค่ะ
วันที่สิบแปด มกราคม
ค่ะ
เรากำลังจะเดินทางแล้วนะเนี่ยอ่านคลิปสดก็จะเดินทางแล้วนะเดินทางไปช่วยเขาเตรียมงานนะครับ
แมนค่ะ เดินทางแล้วค่ะ พรุ่งนี้จะไม่ได้ได้ดูคลิปเรานั่งที่นี่แล้วนะอ่าเพราะจะเดินทาง
อ่าพรุ่งนี้เราอาจจะอยู่ที่นู่น
อ่าอยู่ที่นู่นแล้วค่ะ
เนาะ อ้าววันที่สิบแปดนะครับสิบแปดมกราคมนะครับฝากงานบุญอีกหนึ่งงานงานใหญ่มากๆงานระดับจังหวัดเลยสาวสีจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ขอเชิญร่วมงานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่วัดพระธาตุพุทธวงศ์นะครับบ้านหนองตะโฮมตำบลขี้เหล็กอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ากลางวันนะครับรับชมหมอลำกลอนประยุกต์จากคณะศิษย์ครูลมบุรพานะครับแล้วก็พร้อมกันทำบุญถวายอ่าเขาเรียกว่าบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขึ้น
ค่ะ สารีริกธาตุค่ะ
ที่พระธาตุพระธาตุพุทธวงศ์ที่กำลังสร้างอยู่นะครับจากคณะศิษย์ครูลมบุรพานำโดยครูลมบุรพาเนี่ยที่สร้างไว้นะสาวสี
ค่ะ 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 ค่ะ
กลางคืนนะครับกลางคืนของวันที่สิบแปดนะครับรับชมซอดแจ้ง หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนำทีมโดยบอสโจยมนินทร์อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็รับเชิญคุณพี่ดาราธัญพรนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทม่วนแน่นอนครับผมอย่าลืมด้วยนะสาวสีไปร่วมบุญด้วยกันแล้วก็ไปรับชมหมอลำ
ค่ะ นะธัญพรค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ม่วนๆนำกันครับ
เราก็ไปเนาะเราก็ในนามลูกศิษย์ของครูโรมเหมือนกันค่ะแล้วเจอกันในงานนะคะสำหรับใครที่ไปเนาะ
อืม ครับผม ครับวิได้ยินข่าวว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ทางมังกรอีสานเขามีเสื้อแจก
ซื้อแจกสวยนะ
มีเสื้อแจกอืม
ค่ะ เราต้องไป
ต้องไปให้ทัน
นะต้องไปทันเสื้อนะคะค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับสาวสีเมืองเลยกับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้นำข่าวสารดีๆมาเล่าให้
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกันครับส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ